สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะก็มากินส้มตำกันนะคะ คือเป็นเอ่อมื้อเย็นแล้วแหละ แต่ว่าเราก็จะมากินกัน
ชอบกินอะไรเสียบเสียบ
<laughs> นี่นะคะ
แม่หนูว่าแม่ควรเอามาตั้งตรงนี้
อ๋อตั้งตรงนี้นะ ตั้งตรงนี้นะคะ
มันมัน มันเหมือนจะหกเลย
ไม่หก เนี่ย ของแม่นะคะเป็นตำแตงปลาร้านะคะ แล้วก็
หนูว่าเอาเนี้ยเดี๋ยวหนูจะระเบียบก่อน นี่เดี๋ยวแล้วก็
นี่มันจะหกถ้าตั้งตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม ถ้าตั้งตรงนี้มันจะหกเห็นไหม
เห็น
ของน้ำขิงก็เป็น ตำไทยนะคะ นี่ถ้าตั้งตรงนี้มันจะหกนะแม่บอกแล้ว ต้องเอาทิชชู่มาลองกันนะคะ
กัดลิ้นตัวเองเลย ยังไม่ทันได้กินก็เผ็ดแล้ว
แม่ลองก่อนนะคะ ตำแตงนะคะ น้ำเยอะมาก แล้วอันนี้นะคะก็เป็นหมี่ลวกนะคะ หมี่ลวก
ทำไมมันเหลืองเหลือง
ก็เพราะมันลวกไงลูกในน้ำก๋วยเตี๋ยวไง นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi David มากิน cucumber salad ค่ะ Spicy very very spicy
ไปซี่แปลว่าอะไรอ่ะ
เผ็ด
ถึงจะเย็นแล้วก็เถอะแต่เรา ของเผ็ดๆแซ่บๆ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นหมี่ขาว หมี่ขาวลวกนะคะ จริงๆแล้วหมี่ขาวเนี่ยจะต้อง อยู่หน้าแม่นะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อืม รสชาติ
เผ็ด
อืม ของแม่แซ่บมาก อือหือ Glass noodle no it's not glass noodle สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ยังไม่ทันได้เริ่มกินเลย แค่เริ่มต้นก็เผ็ดแล้ว
อือหือ <coughs> It's rice noodle yeah อร่อยไหมคะน้องน้ำขิงคนสวย เพื่อนถามลูก
เผ็ดค่ะ
ทันชนกบุญยางนะคะ
เอา
น้องก็ตักทีละน้อยๆคือลูก แต่ของแม่เผ็ดมากเลยค่ะ
เขาไม่ใส่ปลาร้า
อืม เป็นไง วันนี้แม่ปาไม่ขายของเหรอคะ ขายค่ะ แพ็คเสร็จแล้วส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ <coughs> เราไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะลูกนะ ก็เลยทำคลิปสักหน่อยนะคะ จริงๆเราใช้แก้วก็ได้ แต่เราถนัดแบบนี้นะคะ ขวดใครขวดมันนะคะ น้องน้ำขิงมีชุดคอสเพลย์ไหม
มี หนึ่งชุดเลย
ชิโนบุใช่ไหม
อืมอืม
ไปดูคลิปได้นะคะ
กินส้มตำทีไร ฉี่เยอะทุกที
ก็เรากินน้ำเยอะไง คลิปแกะกล่อง แกะกล่องชุดคอสเพลย์ชิโนบุนะคะ ไปดูย้อนหลังได้นะ
พอกินน้ำแล้วก็อิ่มเลย
อืม อืม ไม่เอา ทำดีๆ เอาชุดมา ขอบคุณสำหรับไลฟ์นะคะ อ๋อ มีคนมาดูแค่สองคนเหรอคะ ใช่ ตอนนี้ คือแม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปไลฟ์สดนะคะ คนก็เลยหายไปเยอะเลย เออหนูก็มีค่ะหนึ่งชุด น้องต้นน้ำสามสามหนึ่งบอก อืม หิวจังเลย มากินด้วยกันค่ะ น้องทันชนกนะคะ เอ่อ แม่ไปทำคลิปแจ้งเตือนใน TikTok มานะคะ จริงๆแต่ว่าจะ คอสมิสซีรีส์น้องรู้จักไหม ไม่รู้จักอะไรคะ คอสมิสซีรีส์คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
เป็นซีรีส์อะคะลูก
ไม่รู้ว่าแบบคอสเพลย์เป็นกิลลี่เลย
ผมไม่เผ็ด
น้ำมาแล้ว ขอกินน้ำเอง
อืม การ์ตูนในเรื่องเดียวกัน หัวเขียวชมพู
หัวเขียวชมพู
ชิโนบุอยู่ในเรื่องอะไร
แต่พิฆาตอสูร
อืม หัวเขียวชมพู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชิโนบุมันหัวดำม่วง
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขามีอีกคนนึงที่ใส่ที่หัวเขียวชมพูไม่ใช่ชิโนบุ
อืม เจ๊คนนี้
รีวิวกิฟให้ดูหน่อยค่ะ เป็น mermaid นะคะ
เอเรียล
แอเรียล เห็นไหม
ซื้อมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว
นะคะ
นี่เหมือนไม่ใช่มานั่งกินส้มตำเหมือนมานั่งกินน้ำเลย
คุณแม่ลองพิมพ์พิมพ์อะไรคะ อืมคำดีๆ
อืม มันดูดอื่นไม่ได้เลย กินน้ำมันก็อิ่มแล้วอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะดาบพิฆาตอสูร
ใช่
อืม นั่นเป็นต้นไม้หน้าบ้านแม่นะคะ อ๋อพิมพ์ใน Google ว่ามิตซู ริเหรอคะมิสเดี๋ยวแม่จำไว้ก่อน มิตตูซิ โอเคจำไว้มิตตูซิ
มันคือแปลว่าอะไร
สวัสดีค่ะ ผู้สอน channel นะคะสวัสดีค่ะ เผ็ด สวัสดีนะคะตตลกที่น้องขิงพูดว่านั่งกินน้ำไม่ได้นั่งกินส้มตำ <laughs> จริงๆอ่ะ พี่พรานมังกร มากินส้มตำด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวขอนั่งเฉยๆให้มันหายไปก่อน
แต่ของแม่นี่เผ็ดมาก
ยังไม่หานกินของแม่เลย
อืม มิสึริ
อ๋
จำไว้นะ
อจำได้มันเป็นตัวละครในดาบพิฆาตอสูรค่ะ
หัวสีชมพูไหม
ใช่ ที่ที่คนนี้เป็นปานรักค่ะแบบ ปานรักแบบ
ปันหัวใจเหรอ
ปานความรักแม่
อ๋อ
เขามาหาแบบ คู่แบบ แบบว่าเป็นสามีใน เอ่อ แบบเป็นแก๊งแบบพิฆาตอสูรนะ
อ๋อ
หน่วยพิฆาตอสูร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน่ากินน่ากิน
หน่วยพิฆาตอสูรนะแม่ก็แบบปราบอสูรรักราย
อ๋อ
ปราบอสูรนะรู้จักอสูรไหม
แม่ไม่เคยดู
แม่ไม่เคยดูแม่ไม่เข้าใจหรอก แม่ไม่เข้าใจเพราะแม่โตแล้ว
ค่ะ ก็แม่ไม่เข้าใจจริงนั่นแหละ
แม่ไม่เคยดูไง
ชุดคอสเพย์ชิโนบุชุดนั้นน้องขิงซื้อมาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
เก็บตังค์เองนะคะ ไม่ใช่ตังค์แม่นะคะ ไม่เชื่อลองถามแม่ได้เลย
เพราะแม่ไม่ซื้อให้ค่ะแพง
<laughs> หนูอุตส่าห์ไปเก็บออม
ชุดใส่เที่ยวยังไม่แพงขนาดนั้นเลยนะ
มาเรียนนะ
แม่ซื้อชุดใส่ใส่ไปเที่ยวให้น้องน้ำขิงอ่ะไม่ไม่แพงเท่าชุดคอสเพลย์เลยนะคะ
เขาดีไซน์ออกมาดีแล้วแม่
แม่ก็เลยไม่ซื้อให้ แล้วเขาก็ ซื้อเองเก็บตังค์ซื้อเองนะคะ แล้วก็สั่งใน Shopee ใช่ไหม
แต่ต้องบอกแม่ก่อน ถ้าไม่บอกแม่ว่าจะซื้ออะไรแม่ไม่ให้ซื้อนะคะ
อืม
อะไร
น้องธัญนกบอกว่า หัดกินแกงเผ็ดครั้งแรกคือข้าวคลุกแกงส้ม
ใช่ เหมือนกันเลย
เจ็ดเก้าเก้าหรอคะทำไมหนูซื้อมาหนึ่งพันแม่แม่ให้น้องขิงสั่งใน Shopee นะลูกนะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนั้นเขารวมดาบกับวิกด้วยหรือเปล่า
เออหนึ่งพันบาทนั้นมีวิกไหมคะลูก
ของหนูไม่มีนะ มีแต่ ชุดเสื้อแล้วก็ผ้าเสื้อคลุมแล้วก็ มีที่เก็บผม แค่นี้หนูจำได้ แล้วก็เข็มขัด แค่นี้แหละ
ไม่เลย <laughs> พันหนึ่งแพงนะลูกนะ
เดี๋ยววันไหนที่หนูร่าเริงแต่หนูก็จะใส่มาถ่ายกินนี่แหละ
ใครอยากให้น้องน้ำขิงใส่ชุดชินโฮบุกินรีวิวกินมั่ง
หนูจำได้นะชิโนบุเขาเหมือนแบบเป็นพญาผีเสื้อเลยผีเสื้อทั้งชุด
อืม เดี๋ยวกินข้าวเย็นอีกไหม
เนี่ย
เผ็ดนะ
น้ำ
อืม เอเนวดาสวัสดีค่ะ น้องเขาบอกว่ากินได้ตั้งแต่ตั้งแต่ปสองอนุบาลสองแล้วลูก ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่พันมังกรขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กินได้ตั้งแต่อนุบาลสอง มันเร็วเกินไป ตอนนี้ยังกินไม่ได้ กินได้แต่ส้มตำแบบนี้
อ่ะให้ทายส้มตำของน้องน้ำขิงใส่พริกกี่เม็ด
หนูก็ยังไม่รู้เลยแม่จะ
แม่ให้รู้เพราะแม่คนสั่ง
ไม่ใช่สิบเม็ด
สาธิตสวัสดีค่ะ
หนูกินหนึ่งเม็ดก็พอแล้วนะแม่นะถ้าแม่สั่งสิบเม็ดนี่หนูช็อกเลยนะ
อืม เพื่อนเขาทายว่าสองเม็ด
ถูกปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครึ่งเม็ด <laughs> ลุงลุงลุงพรานบอกว่าครึ่งน้อง
อันนี้ตอบได้โดนใจหนูมาก
ลุงพรานตอบครึ่งเม็ด คุณสาน้องสาธิตบอกหนึ่งเม็ด เฉลย หนึ่งเม็ดค่ะ ดูเขากินน้ำจะหมดสองขวดแล้วค่ะ
วันจ้องขวด
นี่ของแม่นี่
ภายในหนึ่งเม็ด
หลายเม็ดมากของแม่
ไม่ยังไม่ได้กินน้ำสักอึกเดียวเลย
เพราะแม่รู้ว่าถ้าแม่ยิ่งกินน้ำมันจะยิ่งเผ็ด
ใช่
ใช่ไหมคะ ถ้าเรากินน้ำเราจะยิ่งเผ็ดเนาะ
ใช่ แต่หนูก็ยังไม่เลิกกิน กินน้ำทีไรนะ หนูนี่เยี่ยวได้ทั้งคืนเลย
อืม โอเค
จะจบแล้ว ใช่ไหม โอ้
จะปิดไลฟ์แล้วนะ
แป๊บเดียวไปสิบสามนาทีแล้วเลย
เดี๋ยวแม่จะตัดตอนเนี่ย ลง TikTok
ตัดอีกแล้ว
พี่พาน
ครึ่ง
พี่พานน่าทำนะคะ ตัด ตัด ตัดตอนวิดีโอลงใน TikTok อะค่ะ
หนูนึกว่าแม่สั่งเขาใส่ไปสามเม็ด
คือใน TikTok เนี่ยจะมีอะไรที่แบบ Amazing ที่ใครๆเขาไม่เคยรู้ไม่เคยดูมาก่อนนะคะ มันน้องน้ำขิงเนี่ยเพื่อนๆได้รู้จักก็แม่ปาเอาลงใน TikTok นะคะ
ใช่
มันของพี่พานเนี่ยขึ้น ขึ้นไปเอาผึ้งตีผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ
หนูดังได้ก็
ต้องมีคนดูเยอะแน่ๆเลย
แม่
เพราะปั๊มปั๊มเห็นว่ายังไม่มีใครลงทีนะคะ
เพื่อนหนูถามว่าทำไมผู้ติดตามหนูเป็นสองพันอะไรแบบนี้เลยคือหนูบอกว่า ก็ไม่รู้
อืม ต้องให้พี่มิวทำใช่ค่ะ คือตัดบางส่วนในคลิปเรา เช่นจุดไคลแม็กซ์จุดที่ว่าพี่พานขึ้นไปบนยอดไม้สูงๆ แล้วก็ตัดผึ้งอะไรเงี้ย แล้วใช้กล้องหลายตัวหลายๆมุมนะคะ เอาลงใน TikTok คือใน TikTok ไม่ใช่มีแต่คนไทยค่ะ จะมีชาวต่างชาติเออ
ติ๊กตอกแม่ไม่ใช่ตุ๊กตอก
เออ แม่พูด แหม แม่พูดผิดนิดเดียวเอง แล้วก็ จะมีคนดูเยอะค่ะ คลิปบางคลิปไม่น่าเชื่อว่าคนจะดูเป็นล้านก็ ก็ ก็ ก็ดูนะ เหมือนคลิปน้องน้ำขิงอ่ะ แค่บอกว่า ไลฟ์สด แล้วบอกว่าโทรศัพท์พังอะ โทรศัพท์พัด
เพื่อนหนูเอามาล้อที่โรงเรียน
โทรศัพท์พัดซ่วมอ่ะ ยอดวิวใน TikTok เป็นล้านเลย
แม่หนูตีบอกอะไรให้เพื่อน
เป็นคลิปธรรมดา ธรรมดามากๆ
เพื่อนเก่าหนูมาบอกว่าน้ำขิงทำโทรศัพท์ตกเสื่อมเลย
เออ
หนูอายนะเขาพูดเสียงดังด้วย
นั่นแหละค่ะ ก็คือเหมือนคลิปน้องน้ำขิงอะค่ะ กิน กินคลิปกินขนมรีวิวขนมอย่างเงี้ยค่ะ แต่
อ๋อ
แม่ปามไปใส่เอฟเฟกต์ให้เสียงดัง
หนูจำได้
คนดูเป็นแสนวิว แต่ตอนนี้แม่ปามไม่ค่อยได้ลงไงคะ
เค้กส้ม
อ่า เค้กส้ม ใครจำได้นะคะ ใครที่ตามมาจาก TikTok กดหนึ่งให้แม่หน่อย แต่ว่าเมื่อตอนที่เราไลฟ์ใหม่ๆ คนดูเยอะนะลูกนะ แต่ตอนนี้พอแม่ไม่ค่อยได้ลงคลิปแม่ไปขายของออนไลน์ แล้วก็
เขาก็นึกว่าแบบก็
ก็คิดว่าเราไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ เขาก็เลยไม่ค่อยมากัน
ก็ไม่ ก็เขาก็นึกไม่ออก
เวลาหนูกินส้มตำหนูไม่ใส่พริกนะคะ น้องมิ้นจ้าจ๋า พี่พานลองดูนะคะ ให้น้องมิวทำดูนะคะ แล้วเวลามันเป็นไวรัลอะค่ะ มันเป็นกระแสเนี่ย มันจะไปเร็วมาก ของน้ำขิงคนติดตาม
ไว
หกหมื่น กว่านะคะ ใช้เวลาแค่สองเดือน สองสามเดือนเองนะคะ
แค่ใน TikTok นะคะใช่ไหม ว่าใน
ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ก็จะปิดไลฟ์แล้วค่ะลูก
แม่เพื่อนหนูถามว่าอ่าผู้ติดตามใน YouTube เนี่ยกี่คนแล้วคะ
หนึ่งหมื่นกว่าคน
หนูตอบไปว่าหนูตอบไปห้าหกหมื่น
หนึ่ง หกหมื่นนั่นใน TikTok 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 สวัสดีค่ะ เชอรี่ชมพู Channel นะคะ น้องชมพู
ติ๊กโจด
TikTok ก็มานะคะ
ติ๊กโจด
ตกลงน้ำหมดขวดหรือยัง
ครึ่งขวดแล้วค่ะ
โอเค ใครที่อยากจะทำช่อง YouTube นะคะ แม่ก็แนะนำนะคะ ทำช่อง YouTube แล้วก็ไปตัดคลิปบางส่วนลงใน TikTok นะจ๊ะ
หนูจะพ่นไฟได้อยู่แล้ว
โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดวิด บ๊ายบาย see you next time
มัว ตาย งัวงัว
<laughs> ไปละ บ๊ายบายค่ะ
ติ๊กโตด
ขอบคุณมากๆ thank you very much
ติ๊กโตด
ติดต่อ ไปแล้วค่ะ
ติ๊กโตด ติ๊กโตด